ที่ท่านพร้อมด้วยครอบครัว
ตอนนี้
ได้สละนำเอาทรัพย์สินมาหอมกินน้องชายในครั้งนี้
บ่ฮู้ว่าพบอีหยังเนาะ กำลังกวดพบ
ข้อเตือน และผู้มอบเป็นผู้เดินเนาะ
แต่ยังบ่ฮู้ว่าเป็นสิ่งใด
ผู้มอบท่านจันทจร กรรมการพรรคเมือง มาเป็นผู้มอบข้อเตือน
จุดใหม่
มาครบถ้วนแล้วเนาะข้อเตือนแล้วเดี๋ยวไป
อะยัง ยังบ่เห็น
เรียนเธอ
ยังบ่เห็นเทื่อ ตอนนี้ยังบ่ฮู้เป็นอะหยัง ตรวจแล้วห้องเนาะ เครื่องตรวจแล้วห้องอยู่ 2-3 จุด จุดนี้อีกจุดหนึ่ง รอบบริเวณนี้เขายังบ่เคยกวด นะ ยังบ่กวด เอาแปลงห้องน้ำออกมาดีๆก่อน ดังแห้งบ่ดังแห้งบ่ นั่น กวดแล้วดังแต่ยังบ่ฮู้ว่าเป็นสิ่งใด สองจุด นี่อีกจุดหนึ่ง เอาเจ้าพกโทรศัพท์มานำที่นางเนี่ยนางทับเนี่ยบ่ได้มีเต้ บ่มีเนาะ เอาใส่เบิ่งเด้
บ่ได้ใส่แหวนมือเต้
บ่ โอเค
ใส่แหวนมือนี่มือ
ตั้งน้ำออกตั้งน้ำออก เอ๊ะ กดเบิ่งสิ นี่ โอ้ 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 โอ้แตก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 ด้วยนะ โอ้วางก่อนวางก่อนวางไว้พุ่นก่อน เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนตั้ง โอ้พบเกียรติโอ้เกียรติ บ่เอาขึ้นเอาขึ้นบนแม่ พบเกต พระเจ้าองค์หลวง
เอามือจะออก อ่อนนอนลงหน่อยหนึ่งเนาะน้ำก็แห้งนี่เนาะ
โอ้ ปาทอ โอ้เกียรติพระเจ้าองค์หลวง โอ้แม่นเลย โอ้โห
เกี่ยมข้องเกี่ยมแสงเด้อได้จองเกตพระเจ้าแล้วเด้อ
เกียรติใหญ่เกียรติใหญ่
เกตใหญ่เกตใหญ่ คาดว่าจะแม่นเกตพระเจ้าองค์ใหญ่เขานี่แหละ
น่าจะเกียรติพระเจ้าใหญ่12 โมง ตรงเป๊ะ
ใหญ่แล้ว เอาแล้วพากันยอมือสาธุเด้อ พอกันยอมือสาธุเดี๋ยวนี้เกศพระเจ้าใหญ่ขึ้นมาเด้อ
มาเนี่ย
แม่นแล้วแม่นแล้วถือกันแล้วเป็นเกตพระเจ้าองค์ใหญ่เขานี่แหละแม่นแล้ว
ถ่ายโทรศัพท์อยู่
เกศพระเจ้าใหญ่ขึ้นมาได้มาดีเด้อได้แล้วเด้อ โอ้ วันมาครบฮอบวันมาฆบูชานี่ โอ้ ได้แล้วได้แล้ว สมบูรณ์แบบไปได้มาดีเลย ได้แก้มาใส่แล้วมือดีวันมาฆบูชาเขาจะแห่ขึ้นเมือง วัดของที่พัฒนารามเด้อเอาประชาสัมพันธ์ ซึ่งพ่อแม่พี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ดี ถ้ามีเวลามือก็ข้อเชิญมาร่วม มาร่วม เพื่อแห่พระพุทธรูปเด้อมาร่วมแห่พระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่ของเราได้ขึ้นเมื่อ ปฏิสถานอยู่ที่วัดพระเจ้าของทิพย์พัฒนา
ออด อุ่มได้ฮบผู้ใดอ่ะ ไอออด ออดสักหรือว่าผู้อุ่ม ผู้อุ่ม
เพราะมันเป็นของสูง
ออดเพิ่นยักอุ่ม
ของ
กองมโหรีของเราได้เตรียมพร้อมเด้อกองมโหรีของเรา ออก ไปหาเอาสัมปทนแน่ คนใหญ่ขนาดสัมปทนนะ ไปหาเกณฑ์
มันไปเย็บถืออ่ะเจ้าไปจำมันได้เองอ่ะ
ออด ส้มคำปรารถนาเขาแล้ว
ไอ้โซอยู่
เอาของกองได้ของกองได้ออกไปเลยออกไปเลยแล้วเอาสัมปทนแน่
เอาพี่น้องทั้งหลายยอมือสาธุเด้อได้แก้พระเจ้าเลยเด้อ พี่น้องทั้งหลาย ยอมือสาธุสาธุสาธุ มือเป็นมือครบของวันเกิดของพระพุทธเจ้านั่นเอาเลยเกศจะได้ใส่และแห่
จับไปจำมันได้เองอ่ะบ่โทษ
เมื่อ วัด พระเจ้าทองทิพย์พัฒนารามได้มือเด้อเอาฉะนั้น มีจิตใจศรัทธาก็ขอเชิญเข้ามาร่วมกินร่วมทาน ก็จะได้เอาเงินห่วงจืนทอนไปสร้างหน้าห้อง พิพิธภัณฑ์จะได้เอาพระเจ้าใหญ่
นี่แม่นเกตนิมิตของพระเจ้าองค์หลวงที่เฮาพบ
ประดิษฐานอยู่ในหอนั้น ขอให้ชาวพุทธทั้งหลาย
ในวันที่ 16 นั้น
ทุกคนละทิศได้มากราบไหว้บู
หลีกทางแน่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 
ชา ดังนั้นก็เชิญพ่อแม่พี่น้องเข้ามาร่วมจิตร่วมใจโมทนาทาน เพื่อสมทบทุน ขุดค้นพระพุทธรูปและก่อสร้างหอพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปของเรา ก็เชิญพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนมาในนี้มามือนี้ นับตั้งแต่มือคุณพระเจ้ามาให้พระเจ้ามาแล้วแม่นล้วนแล้วแต่คนมีบุญวาสนา แม่นมีบุญวาสนาหมดทุกคน จึงได้มาพบจึงได้มาพอ จึงได้มาเห็นจึงได้มากราบจึงมาไหว้ ถ้าเฮาบ่มีบุญวาสนาเฮาจะได้มาพบบ่ได้มาพบมาพอและบ่ได้มากราบไหว้ ย้อนว่าบุญวาสนาของเฮาได้กินได้ทานในเมื่อก่อน ชาวพุทธทั้งหลาย เฮาได้กินได้ทานแล้วเฮาจึงได้มานบมากราบมาไหว้ ทำกินห้อมทานพี่น้องทั้งหลายเด้อ
เอาที่พระพุทธรูปของเขาได้ขึ้นมาแล้วข้อความกรุณาคณะสัตยาทั้งหมดทางท่านหญิงและท่านชายกรุณานั่งลงเนาะนั่งลงแล้วพนมมือ นั่งลงแล้วพนมมือ แล้วทุกท่านเว้าพร้อมกันว่า สาธุ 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 โอ้ยเกตสวยงามพี่น้อง งามหลาย แม่ละเกตหรือว่า และเป็น ทาง พระอาจารย์จุมหรือว่า พระอาจารย์ ขัตติยบารมีเราก็คือผู้อัญเชิญขึ้นมา สวยงามพี่น้องสวยงามหลาย
เพราะว่าเมื่อนี้เป็น
จบแล้วในมือเขาจะได้
มือวันเกิดของ
สักการะบูชา
พระพุทธรูปเนาะของพระพุทธเจ้า มือเป็นมือเกิด เป็นมือของผู้
ขึ้นเทิงแล้วบ่หรือว่าอันนี้ เกนี่ก่อนเกนี่ก่อนเกนี่ก่อน เออ
บ่เป็นนี่ครับพี่ละ
เข้าไปใน มีแล้วอ่ะ